กินข้าวกันจ้า อ่ะ วางก่อน อืมอืมค้างค้าง นี่ขณะกินข้าวกับน้ำพริกนะจ๊ะ ยังคางยังย้อย นี่ผักชี ผักชีแช่เย็นไว้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ต้นหอม ต้นหอมต้ม ต้มใน ต้นหอมต้ม ต้มในน้ำ อร่อย อร่อย น้ำพริก เนื้อเนื้อ น้ำพริกเนี่ย เนื้อเนื้อจิ้มติดนะ มีอะไร ไม่มีไม่มีพริกหอมนะ ไม่มีพริกขี้นกนะ ใช้พริกจินดา พริกจินดาแดง แล้วก็ พริกแห้ง มีอะไรก็ ทำไป กินคนเดียว ทำตามรสชาติที่ตัวเองชอบเลยนี่มะเขือเปราะ เขาปลูก เขาปลูกแบบเอาไว้กินเองอะ แล้วเขาก็เก็บมาให้ เขาไม่ได้ฉีดยากรอบ อืมอืม เผ็ดละ เนี่ยถ้วยเนี้ย ถ้วยเนี้ย ใส่พริกแห้งไปหกเม็ด พริกจินดาแห้ง แล้วก็ แล้วพริกสดพริกจินดาแดง ห้าหกเม็ด ตำแหลกนะ ตำแหลกนะ มันก็เริ่มเผ็ด กะปิ วันนี้วัน วันคริสต์มาส เราเปิดร้านตามปกตินะจ๊ะ โอ้ยโอ้ยเผ็ดเผ็ด อืม พอ